ลูกโดด ตับเน้นๆ ครับ สวัสดีครับ หนุ่มหน้ามนคนนาไข่เหมือนเดิมครับผม <coughs> เพิ่มเติมก็ยังหนี้สินครับผม ขั่วหนูครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ขั่วหนูครับผม หัวกับเครื่องในเน้นๆ มื้อนี้ขั่วใส่ผักแก่นขม เผ็ดๆ เลย ขมอีกแบบหนึ่ง กะเดาอีกแบบหนึ่ง หัวเน้นๆ กับเครื่องใน กับหาง ห้าตัว 10 เปียง ก่อนอื่นก็ขอบคุณบ่าวแหยมนะครับผม บ่าวแหยมอิสานชิตี้ครับผม ฝากหนูมาให้กิน ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม เพิ่นฝากมาได้ เมื่อก่อนเพิ่นกินห้าตัว ก็เลยเฮ็ดเครื่องในมันหลาย ตัวมันเอาไปย่าง กินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บ มา พี่น้องมา บ่ดู มันสิบ่ได้กิน โอ้ บ่ได้ตัดเลย ผักกันเป็นพวงเลย มา ตับ ถ่ายเบิ้งซ่องกัน บ่าวแหยมอิสานชิตี้ที่ใส่หนูได้ นี่แหละครับผม <laughs> แกผู้ใส่ผมผู้กิน สบายใจ ก็มาเหมือนเดิม ขัง <laughs> ขังกันมา หัว กินมามาหนูเอา อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน ลูกโดด ใส่ กองขอข้างใต้เหมือนเดิม เคียง สุดยอดครับผม ตับ พี่เท่ง พี่เท่ง ไผบอกบ่ได้ตัด แก่นขม ก้านแหล่อย่างดี สมัคร สมัคร ใส่ โคนฮ้อนเนาะ บวนเข้าไป เครื่องในเน้นๆ อ่ะ มาแล้วพี่น้องเด้อ ไงรุ่น ขม ดูดหัวจู้ด ขั่วน้ำมาเจาะพอดี มาครับเด้อ <coughs> สายหนู สายหนู สายปลา มากับเมื่อก่อน เริ่มอย่างเงี้ยแตกแล้ว ตับเน้นๆ รถไถ <laughs> เสียงรถไถ หัวเน้นๆ มันขนาดหัวเน้น หัวเน้นๆ กินสวย สุดยอดพี่น้องเอ้ย โดนกินเที่ย ถ้าบ่ได้ไปดงน้อยก็บ่ได้กินดอก อ้อมขังมันเดี๋ยวอยู่มาก็ได้ โอ้แซ่บ ขมมันลำดีขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอด เหมือนเดิม ท้องกับหน้าผากแกนส่ำกันเหมือนเดิมครับผม <coughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผม ที่รับชมรับฟังผม หนุ่มปั้มเมืองอุดร ช่องน้อยๆ เบิ่งมากันมาเทิงครับผม บ่ต้องคิดมาก คิดมากทุกเฮา คลิปนี้ก็ขั่วหนูครับผม ใส่ผักแกงขม ขมอำลำ แซ่บเหมือนเดิม แซ่บคนละแบบครับ ใส่กระเดาครับผม ก็ขอบคุณบ่าวแหยม อีสานซิตี้ครับผม ฝากมาให้กิน ก็ฝากช่องแกมนี่แหละครับผม บ่าวแหยมอีสานซิตี้ หรือว่าอีสานบ้านน้อย มาใกล้ๆ กันแหละครับผม ครับผม คลิปนี้เป็นไงครับ สวัสดีครับ